สวัสดีครับพี่น้องครับ มาลองเฮ็ดเวียกใหม่พี่น้องครับ บ่าวมัดพาเพลิน มาลงทุนซื้อยูคาครับกับจานปาน สิเป็นอย่างไรครับมือแรกการทำงานของบ่าวมัดพาเพลินครับ ลอง บ่ลองบ่รู้แล้วพี่น้องครับ เออ ใจแล้วใจแล้วครับ มาเลยครับผม บรรยากาศครับอยู่นาทมครับพี่น้องครับ ไป ตัดยูคาครับส่งโรงงาน จะข้าว จะใดพี่น้องครับเอ้าไปเบิ่งไปย่างกันพี่น้องครับ น้องครับผมซื้อหลักกินข้าวปลาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้คักอีหลี
มื้อนี้ออกใช้งานมื้อแรกมั้ง <laughs>
โอ้ทางพี่ตัวนี้ มาพี่น้องมาครับ เดี๋ยว มา ฝึกงานนะพี่น้องมาฝึกงาน เพื่อพี่เพื่อน้องครับผม มาฝึกงานนำจานเพิ่นนะครับพี่น้องครับ ผักกระโดดน้ำพี่น้องครับ
เอาเด้อเดี๋ยวที่จะทาง
อืม
กัน
อืม
ผักกระโดน
อืม
สดใหม่เด็ดจากต้น
อืม แซ่บพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ได้ไม่ ไปตันเครื่องแล้วพี่น้องครับ เพีย ใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้องครับ สามโมงแล้ว นี่ครับ เหลือประมาณ สิบกว่าต้น พี่น้อง เอาขึ้นรถนะครับไปขายเลยบัด หน้าปังกระเจ้างามครับพี่น้อง ขวาขวาซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย อีกนิดอีกนิด พอ พอ ถอยมา พอ เอาเดินนะ เอาพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้ว อย่าไปอย่าไป ครับผมมานี่ ตัดต่อมาผีครับพี่น้องครับถึง โรงงานรับซื้อ ไม้ยูคานะครับพี่น้องครับผม ในราคาหนึ่งตัน อยู่ประมาณเก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ดนะครับ ไม่ถึงพันบาท นี่ครับ เก็บไว้เป็นระเบียบเฉพาะไม้ยูคาครับพี่น้อง ใช้รถ คีบนะครับ คีบกี่ครั้งก็ไม่รู้แป๊บเดียวครับหมดแล้ว บริษัทนี้ก็ใหญ่อยู่นะพี่น้องครับ มาจากนาทมนะครับทางลัดไป บ้านหวายบ้านคำแดงออกยโสนะครับ ต่อเขต อยู่ระหว่างก่อนถึงหนองตุนะพี่น้อง ห่างจากนาทมประมาณสามกิโลเมตร เรียกซื้อ เรียกหาได้นะครับบริษัทเขาก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ แต่ก็เห็นกองไม้ใหญ่ๆโตๆนะครับ วิ่งเข้ามาก็จะเห็น เออ นี่คือ เป็นจานนะพี่น้องเป็นจานบวชมายี่สิบกว่าปีเป็นจาน แล้วก็ศึกออกมาก็มาทำงานนะครับ รับหลายอย่างหลายแนว โอ้ นี่ครับบริษัทเขา ตรงที่รับซื้อไม้รวมนะครับตรงที่เจ้า อะไรโคมัตสึ กำลัง ทำงานอยู่ครับพี่น้อง เป็นไม้รวม ก็เอาไปเข้าเครื่องบดนะพี่น้องตรงนั้น บดบดเสร็จก็ เป็นกองเห็นไหมครับด้านซ้ายมืออ๋อขวามือนะพี่น้องเลย ก็มีรถเทรลเลอร์นะครับมา ขนใส่ตู้แล้วก็ไปส่งโรงงานอีกทีหนึ่งนะครับไปแปรรูป ตรงนี้ก็คือเป็นเป็นจุดที่ อ่าอะไรเลยล่ะ เป็นงานไม้ทั้งหมดนะครับในบริษัทครับก็รับซื้อ ทุกไม้ก็แล้วกันนะครับพี่น้องก็มาสั่งเอามาขายตรงนี้ได้นะครับก็มีหลายที่นะครับตรงนี้จะใหญ่กว่ากว่าทุกที่ จานปานก็รับซื้อต้นไม้นะพี่น้องยูคาลิปตัสหรือว่า ไม้ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะครับตามที่ ชาวนานะครับได้ปลูกไว้ตามหัวไหล่ปลายนานะไม้ยูคาก็ตัดได้นะพี่น้องครับอ้าว ต้นน้อยๆต้นไม่ใหญ่มาก ก็มาหาเขา หาจานได้นะที่บ้านหนองจอกนะครับเขตตำบลเหล่าน้อยนะครับพี่น้องบ้านหนองจอกมาเลย มาถามว่าอาจารย์ปานตัดต้นไม้ยูคาอยู่ไหนนะครับพี่น้อง ก็ จะ ขายไม้นะครับพูดง่ายๆเออขายไม้ยูคาหัวไหล่ปลายนานะครับให้ เป็นป่าเยอะหรือว่าเออเป็นเท่าไหร่ก็ว่า
โอ้ เอช เค เจ็ดห้า ยู อาร์ เรียบร้อยพี่น้องครับ เหลืออยู่ท่อนเดียว เอาเก็บไว้ เอา ไม่เหลือสักท่อนเลย
เพราะรถเราจะหนัก
ต้องเอาออกก่อนนะพี่น้องเดี๋ยววิ่งไปชั่งน้ำหนัก โอ้สวัสดีครับพี่น้องครับ มา ถึงหมองถึงบอลนะครับหมองขายไม้นะพี่น้องครับ ทางแม่น้องตุ บ้านน้องตุนะครับที่ขายไม้ ไม้ยูคาหรือว่าไม้รวมทั่วไปนะครับก็แวะมาตรงนี้ได้ครับพี่น้อง เกือบไม่ทันพี่น้องห้าโมง น้องก็เลิกงานแล้ว เป็นสังเกตง่ายๆนะฮะไม้กองใหญ่ๆครับไม่ได้ขึ้นป้ายโลโก้ใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเป็นต่างจังหวัดหรือว่า อย่างไรนะครับ สังเกตมี กองไม้ใหญ่ๆโตๆนะครับตรงที่ขายไม้นะ ทางจังหวัดเขาไม่ขึ้นป้ายนะครับมีโน่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า ครับขอบคุณครับมาดูตัวเลขอีกตอนจบนะครับขอบคุณครับ ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อพี่น้องครับคลิปบ่มัดฟ้าเพื่อนเลยมื้อนี้ ลงทุนตัดใหม่เอาเองนะครับ กับจันป่านนะพี่น้องครับ พอกันคลิปนะพี่น้องครับ เลขที่ศูนย์ ศูนย์ สองเอ่อศูนย์ ศูนย์ สาม หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด นี่ครับ หักแล้วนะฮะยอดสุทธิ สอง จุดหนึ่งห้าหก จุดศูนย์ศูนย์ นะครับบาท หรือว่า สองพัน นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาท